ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับสำหรับช่วงนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน มา เลือกซื้อเลือกชมงัวไทยพื้นบ้านเฮาไปเลี้ยงครับเป็นงัวไทยพื้นบ้านงัวไทยลูกผสม งัวแม่ไทยกลาง อ่าโดยประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เป็นวัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร เฮาก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับมีทั้งราคายกราคาแยกนะครับพี่น้องครับ ผมก็สิเว้ามองขายเก่าครับพี่น้องครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องครับอ่ะบัดนี้หันมาเมืองงัวด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวจังไหนเนี่ยถ้ามีตำหนิก็สิบอกกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่างัวตัวนั้นจุดนั้นบ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ และและก็อีกอย่างที่ผมตระหนัก อ่า กฎกติกาอีกอย่างข้อนี้สำคัญมากๆครับอย่าโกหกกันหรือว่าภาษาท้องถิ่นอีสานว่า อย่าโทษเล่นโทษตั๋วโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจ โทรแล้ว ต้องเอาครับพี่น้องครับถ้าบ่เอานี่เกิดความเสียหายแน่นอน ความเสียหายหมองใดหนึ่งล่ะผมเติมน้ำมันออกจากบ้านสองขนงัวไปเมียเดี๋ยวตนงัวอีกครับพี่น้องครับอันนี้ให้เข้าใจกันตามนี้ด้วยครับมั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ ก็โทรมาครับย้ำเบอร์โทรทีนึงครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับอ่ะวันนี้หันมาเมือง คมที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกนะครับแม่ก็เป็นงัวไทยนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าลูกสาวอายุเดือนกว่า แม่ไม่ได้สูงหลายนะครับแม่สูงร้อยยี่สิบบวกลบสอง โดยประมาณครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวอายุเดือนกว่า สำหรับราคาขายครับ เอาไป หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น นี่ตัวแม่เพิ่นเป็นงัวลูกแรกครับ อ่าผู้ใดมักงัวไทยครับ อ่าผ่านไปคมที่หนึ่ง คมที่สองนี่ ขยับขึ้นมาเป็น งัวไทยกลางครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้ลูกที่สองแม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลูกไส้อายุสี่เข่าสองเดือนเช่นกัน อ่านี่ตัวลูกไส้เพิ่นครับพี่น้องครับ อันนี้ตัวลูกไส้ อันนี้ตัวแม่ สำหรับคมนี่เอาไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับ นี่คมที่สองบัดนี้กรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกคมที่หนึ่งคมที่สองใส่กันเด้อครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาแชร์สองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับถ้าราคายกได้ คมลูกเมียคมลูกผู้เด้อครับพี่น้องครับอ่าฟังตามเข้าใจง่ายๆครับพี่น้องครับอ่าบัดนี้หันมาเมืองชุดเมียสาวครับง่วงกับเลียบ่หลายครับว่าน เอฟ ซี กับปิดไป อ่า สามโคมครับพี่น้องครับ อ่ามาเมือง ชุดเมียสาวเนาะครับพี่น้องครับ ก็มี เอฟ ซี เมนมาว่า แยกตัวแม่สาว ได้บ่ได้ครับพี่น้องครับแยกตัวแม่สาวสองตัวเดี๋ยวผมสิ จับจับคู่ให้ราคาเราเราเด้อครับพี่น้องครับ อ่า มาเมืองแม่สาวตัวนี้นะครับเป็นแม่สาวไทยเล่อายุสิบสาม สิบสี่เดือนครับพี่น้องครับสูงกับสูงมาหลายแล้วครับสูงเมตรกว่าๆไปหาเมตรสิบนี่ครับพี่น้องครับดีบ่ดีพอพันเล่ทับเราเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ จับคู่ให้ครับแม่นี่ครับในชุดที่สามนี่ครับแม่สาวลูกผสมบามันอายุหกเดือน อ่านี่ก็สูงมาหลายครับสูงเมตรกว่าๆครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับราคาขายได้นะครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทถ้าแยกครับพี่น้องครับ นี่ครับฟังมาผิดครับ อ่าบัดนี้ชุดสุดท้าย ชุดที่สี่ครับพี่น้องครับเป็นแม่สาวลูกผสมบามัน อายุหกเดือนเช่นกันนี่ตัวแดงนี่ครับพี่น้องครับ ครับ สูงก็สูงเก้าสิบห้าเส้นไปหาเมตรนี่แหละครับพี่น้องครับเชียงเชียงครับพี่น้องครับอ่าจับคู่ให้ครับตัวผู้ลูกผสมบามันอายุเจ็ดเดือนสูงเมตรสิบบวกนี่ครับพี่น้องครับ โครงสร้างไง อ่าเลี้ยงเป็นเนี่ยได้เลี้ยงเป็นพอคุ้มงัวไทยได้ครับพี่น้องครับก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิพิจารณา อ่าแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ถ้าเลี้ยงอ้วนมันก็มีกำไรครับพี่น้องครับเอาไปหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเช่นกันครับพี่น้องครับ บัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง อ่ายังยกมัด ทุกชุดอยู่นี่ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ ใส่กันเด้อครับพี่น้องครับฟังตามครับพี่น้องครับ เอาไปในราคางัวทั้งหมด แปดตัวครับพี่น้องครับแปดตัว เอาไปในราคาสี่หมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับฟังบ่ผิดครับ สี่หมื่นหกพันบาทเด้อได้งัวแปดตัวเด้อครับพี่น้องครับ อ่า เอาสั้นๆแต่ว่าได้ใจความเข้าใจง่ายครับพี่น้องครับ บัดนี้หันมาเมืองพ่อพันธุ์เพื่อพี่น้องอยากได้พ่อพันธุ์ ไปคุ้มคอกคุ้มฝูงคุ้มงัวไทยงัวไทยกลาง ประมาณนี้ครับซาโลเล่อายุสองขวบกว่า บ่ได้สูงหลายนะครับสูงเมตรสามสิบบวกลบสอง อ่า สำหรับมองขายนะครับพี่น้องครับเอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาพ่อพันธุ์นะครับประกันเซิงครับพี่น้องครับประกันเซิง ครับส่วนข้อมูลนี่ก็จะไปส่ง เอฟ ซี จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับสี่ตัวเดี๋ยวรถก็เดินทางมารับแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ พันเล่พันเล่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องครับประกันเซิงนะครับพี่น้องครับ อ่าซึ่ง เซิงดีก็ง้อใหญ่ครับง้อตัวนี้ครับเซิงดีมองได้มองค่าไปเอาเราบ่มีหลุดครับพี่น้อง เนี่ยประกันเซิงเลย บอเล่นะครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นเด้อครับพี่น้องครับ ขออย่างเดียวให้ความจริงใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ ครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกล่าวสวัสดีครับ